สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องครูตั้มนครินทร์นะครับมื้อนี้ก็ มาถึงห้องอัดที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนะครับไปเยี่ยมบ้านอีหลาอุ้งอิงนะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับที่ห้องอัดครับพี่น้องครับ ถึงแล้วครับ บรรยากาศห้องอัดนะครับ ที่ห้องอัดอาจารย์ตายครับ ตัวนี้ก็เป็นรถตู้ครับบัวผันทางโซ บรรยากาศห้องอัดครับ ตัวนี้ก็สิเป็นทุ่งนาครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา ถึงที่ทำการเรียบร้อยนะครับ ห้องอัด นี่ครับพี่น้อง ที่มีศิลปินหลายผู้หลายคนครับมาอัดนะครับเพราะว่าสิเป็นศรีจันทร์วีศรีครับเด่นชัยวงศ์สามารถ นะครับ แล้วก็ แม่บัวพันธ์ทั้งโสครับ ห้องอัดตรงนี้ครับ ตายกีตาร์สตูดิโอครับ มาพอกับเจ้าของห้องอัดครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่คืออาจารย์ตายนะครับ
ผม ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับทาง
ฝากเนื้อฝากตัว
แฟนคลับของครูตั้มนครินทร์นะครับจากช่อง
<laughs> อ๋อ
YouTube นะครับ
เป็นจังไดครับช่วงนี้งานหลายบ่อาจารย์ตาย
โอ้ช่วงนี้งาน
เรียบเรียง
บ่หลายครับพอได้ ปั่นไปแต่ละเพลงครับ
อ๋อเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเฮ็ดไปเรื่อย
ท่านผู้ใดนะครับ สนใจอยากทำเพลงนะครับ หรือว่างานเรียบเรียงนะครับก็ มาที่ห้องอัดอาจารย์ตายได้ครับ ตั้งอยู่
ติดต่อครับ ติดต่อได้เลยครับที่ Facebook ต่ายกีตาร์สตูดิโอนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ก็มีครับชื่อเดียวกันเบิดเลยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง
อืม
อันใดก็
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าศิลปินนี่คือผู้ใดมาอัดมาใส่บริการเนี่ยครับ มีผู้ใดเนี่ย
ก็มี ทั่วๆไปนะครับ แต่อาจสิมีคนดังเนี่ยก็สิมีเทียบ พี่ศรีจันทร์พี่เด่นไส้นะครับ แล้วก็ให้มันบ้านเฮาก็สิมี หลายหมอลำนะที่ที่อาจสิบ่ทันได้รู้จักกันแต่ว่า โอ้หลาย
ทำแต้มไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะครับทำแต้มทำผลงานไปเรื่อย
แต่ยุคยุคอินดี้อินดี้แต่ก่อนก็มีค่ายพีทีนะครับ แล้วก็ ค่ายใดอีกล่ะบ่ผมจื่อบ่ได้มันหลายค่ายแรงนะครับ
ๆอืมเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะครับถือว่ามีงานเรื่อยๆตอนนี้คือจังว่าเห็นปรับดินสิเฮ็ดหยังนี่ครับต่อห้องอัดอีกบ่หรือจังได
เป็นลานจอดหรืออาจจะเฮ็ดเป็น เดินอิหยังสักอย่างนะครับ อาจสิได้ไปต่อไอ้ออกไปยาวอีกนะครับ
อืม อ๋อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดไว้แต่เป็กบ่แม่นบ่บ่แม่น
บ่ครับบ่
บ่แม่น
มันมีหลายหม้องแรง
บ่มีอะไรหมองแห้งบ่
หลังบ้านก็มีทั้งโอ้ยหม้อง หม้องหั้นบ่ยากเลยครับทั้งหลังก็มี
โอ้
มันต้องหม้องหั้นมันต้องลีๆแต่ว่าทางหน้าบ้านบ่ได้
อืม กระสอบอิหยังกระสอบข้าว
กระสอบข้าวครับ
อ๋อคันผู้ใดมาอยู่กับอาจารย์ตายครับบ่ต้องย้านอดตายครับ
บ่มีข้าวนะครับ
เพราะว่า มีข้าวแล้วครับพี่น้องข้าวหลายแฮง <laughs> เพิ่นว่าคันคันผู้ใดบ่มียกขึ้นรถได้เลยแม่นบ่
ข้าว บ่ได้ก็
บ่ได้
มันขึ้นแล้วครับมันขึ้น ไอ้
ขึ้นอันขึ้นหมอกแล้ววะเขาเอิ้นหยังก่อน
ฝนมันสาดใส่
ภาษาบ้านเราฝนสาด
มันขึ้นอย่างไรมันมันเกิดเป็นเข่าอีกเทื่อหนึ่งแล้วครับ
อืม
ผมไม่ได้ปัดออกเลย
ฝนสาดครับ
เข่าหลายมัน บ่ได้อัน เอาใส่เกินนะอันภาษาบ้านเฮาเอิ้น เหล้าบ่
อ๋อบ่ได้เอาใส่ใส่เหล้า
เหล้าสมัยแม่นเหล้ามันจุ
มันต้องเอามาตากตากมันแห้ง
แม่น
<coughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็ ตากก็บ่ทนกู้ดอกคันฝนมาก็เรียบร้อยอีกคือเก่า มันต้องตากใส่ไอ้
คือเก่า
ลานแบบเป็นอัน ปูน มันถึงจะแห้งดี
ครับ แล้วก็ถ้า ถ้าพี่ ตอนนี้ก็ พี่ ซี อี โอ คนนอก
ขาย ซี อี โอ แม่นครับ
ครับจากค่าย ซี อี โอ
เพิ่นก็มาใช้บริการเรื่อยนะครับ ที่ห้องอัดอาจารย์ต่าย ครับบรรยากาศโอ้ ร่มรื่นดี ครับผมตอนนี้ก็นะครับศิลปินนะครับ จากค่าย ซี อี โอ นะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาฮอดแล้วพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับ ตอนนี้คือ ด้านหน้าครับพี่น้องครับ ด้านหน้าห้องอัดครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหนื่อยไหมครับ
อืม สวัสดีครับ
<laughs> ขับรถขับรถไกล
พักสบายสบายครับอืม
อ๋อตื่นเช้ามาสดใส
ครับ
เมื่อวานเหนื่อยเนอะเนาะ
ครับ
เมื่อวานขับไกล
ครับครับ
วันนี้มากี่คนครับ
มาทั้งหมด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนเจ็ดคนครับ
อ๋อ เริ่มร้อนละ
ครับ
ตอนเช้ายังเย็นลม
อ๋อนี่อาจารย์
ครับห้องอัดจัด
ตอนจัดงานครับเนี่ยครับถึงโล่งเลยใช่ไหมครับ ทำตอนจัดงานใช่ไหมถึงโล่ง
ไม่ไม่ครับ
เลยครับ
งานอยู่บนเนาะครับ
อ๋อแต่อยู่บน อันนี้โล่งเลยป่าไผ่
ลกนะ ปล่อยไว้งูเยอะ
ครับ
ทุ่งนา แต่มีภูเก็ตก็เลยทางออก
ครับ
แยกทางออก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
แล้วอาจารย์
น้องใบบัวมาถึงแล้วครับ
แล้ว
นี่ครับ
โอ้ได้มนุษย์ต่างดาวนะ
ของฝากกรุงเทพ
โอ้ขอบคุณครับ ยังนี่ขนม
อ๋อ
เออว่าจิตซื้อเบียร์ฝากย่านกินว่าเป็น
โดนัท อ๋อ
วันนี้พาน้องบุรพามาเข้าห้องอัดครับ
เออ
อันนี้พา
เออทองอ่ะ
น้องใบบัวนะครับ
พาน้องบุรพามาเข้าห้อง
ก็เป็น นายห้างนะครับจาก ซี อี โอ นะครับ
คู่กันกับน้องใบบัว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ตั้มสวัสดีค่ะอาจารย์ตาย
วันนี้มาให้ มาให้กำลังใจกันเยอะเลยวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นโล่งแปลนดีเลยเนอกจันถ้ารอบเนี่ยตั้งคน ไถ เนี่ย จำตามเก้ายังครับ
ได้ครับกินแล้วครับ
ลายแล้ว
คิดดูครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
กินขนมก็ได้
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วมาจ้ะ
แวะแวะเอ็มบ่ครับหรือยังไงครับเนี่ย
มาอย่างนี้เลย
แวะแวะกันบ่ครับ
ครับ
แวะ
อ๋อ
ซื้อของพอดีกันเลยแวะ
แวะ เติมน้ำมันคนเติมน้ำมันรถครับ แล้วก็เติมกำลังใจด้วย
อ๋อ
เรามานั่งก่อนไหมเนี่ย พาน้องเธอมานั่งนี่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับครับ นั่งนั่งก่อน
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องใบบัว
น้องใบบัว บัวอะไรคะ
ใบบัวปาลานี
บัวปารณี
ครับติดตามที่ตอบน้องใบบัวที่ไหนคะ หมอลำซิ่งน้อย
หมอลำซิ่งน้อย
ใบบัวปารณี
ใบบัวปารณี
วันนี้พาน้องมาเข้างานเลยนะ
วันนี้พาน้องมาเข้าห้องอัด
มองหน่อยเนาะ
น้อง น้องใบบัว
ดูแบบเอาไปเรียน
ดูแต่งตัว เดี๋ยวดู
เนี่ย
โอ้ย ดูแต่งตัวเสร็จ
ครับนี่เป็นบรรยากาศครับพี่น้องครับ
น้องอัดโลง
แล้วเอิ้นว่าบงกาบอก
มา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอลำมาแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้อาจจะสามสี่เพลงกันแล้วกันค่ะ
เมื่อ เมื่อเมื่อนี้เมื่อเมื่อนี้อัดจะคนครับเมื่อนี้ครับ
อัดหมดเลยทุกคนเลยครับ
เอาไปเลยบ่ครับ
cover เลยที่เดียวเลยเดี๋ยวก่อนคนออกของ
cover เลยแม่นบ่ครับ
cover เลย
อ๋อ
จังกินข้าวไป
กินแล้วครับ
มีโจกมาอยู่
อาจารย์อาจารย์ตายกินข้าวแล้วบ่
เอาโจกมาให้
ได้มาอยู่ได้
เพราะว่าไปแวะร้านโดนัทมา
ผมก็ว่าอยู่เห็นกองโดนัทเดี๋ยวมาแม่นแวะแท้ๆบ่
เอ็มเจออยู่มัน
อะไรวะอาจารย์ตรงนี้
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเป็นบรรยากาศในห้องอัดนะครับ
ว่างเลย แน่ดนตรี
ทำกับลูก
ผม เฮงๆปังๆ ชื่อเสียงโด่งดัง เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางโอเค ขอบคุณมาก
อ่าขอให้ ร้องเพลงม่วนๆยิ้มหวานๆอ้าวยิ้มเบิ่งหันหน้าเข้ากล้อง
นะอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มวันวันนะ
ยิ้มมันมา
ยิ้มวันวัน ครับครับ
ครับ
อ่า ปัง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 
อ่า
ครับบรรยากาศนะครับตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านในห้องอัดอาจารย์ต่าย
พร้อมไหม
นะครับ ซึ่งศิลปินหลายผู้หลายคนครับเพิ่นก็มาใช้บริการที่ห้องอัดอาจารย์ต่ายนะครับสำหรับนะครับผู้ใดอยาก มา เรียบเรียงนะครับก็ติดต่อทางอาจารย์ต่ายได้นะครับที่ห้องอัด ต่ายกีตาร์สตูดิโอนะครับหรือว่า Facebook นะครับเป็นชื่อเดียวกันครับพี่น้องครับ